อู้ขาวขาว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันหิมะตกอีกวันหนึ่งนะคะ แล้วก็คืนนี้จะตกหนักอีกนะ เห็นว่าจะตกหนักอีก ตอนนี้เป็นตอนประมาณบ่ายโมงนะที่ออกมาเนี่ย
No.
จะไปซื้อของเพื่อเตรียมวันเกิดไทเลอร์พรุ่งนี้นะ ระหว่างทางก็เล่นกล้องกันจ้ะสองแม่ลูกชอบเล่นกล้องจ้ะ <laughs> บ้าบอ บ้ากล้องจ้ะ แต่ว่าคลิปนี้ไปหาซื้อของแล้วก็พอดีได้ของบางอย่างมานะ แต่ว่าบางอย่างไม่ได้นะ ก็เลยมาถึงบ้านแล้วก็กลับไปซื้อ เดินฝ่าหิมะไปซื้อของอีกที่ปากซอย เพราะว่าร้านที่ไปมันแพง ก็เลยต้องไปอีกร้านหนึ่งที่ปากซอยบ้านถูกกว่า ไปซื้อเนื้อไก่นะ ไก่ปีกไก่ พอดีร้านที่ไปมันแพงก็เลยต้องกลับมาซื้อที่บ้าน แล้วพอดีเพื่อนมาด้วย เพื่อนฟิลิปปินส์มาที่บ้านก็เลยให้สามีอยู่บ้านเฝ้าบ้านแล้วเราเดินออกไปซื้อไก่ <laughs> ซื้อปีกไก่มาทอด ให้เด็กๆกิน ค่ะ ก็ยังเล่นกล้องอยู่ค่ะ <laughs> แล้วก็ไปแวะขายขวดด้วยสามีไปแวะขายขวดก่อน ขายขวดขายขวดพลาสติกนะ ขายได้ จะเห็นว่าเนี่ยรถไฟจะนานมากเลยนะ รถไฟเนี่ยยาวมากเลยรอรถไฟ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มตก ไม่ใช่เริ่มตก เริ่มตกนะคะ เริ่มตก ก็ยังไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะ แต่ว่าท้ายๆคลิปจะมีหิมะหนาขึ้น เพราะว่าตอนที่เดินลุยหิมะจะหนากว่านี้ ตอนนี้เพิ่งเริ่มตก ที่ตกไปเมื่อวานปรากฏว่าละลายไปนะ แล้วก็ตกใหม่
วันนี้เอาขวด
นี่เป็นหิมะชุดใหม่อีกนะ ชุดเมื่อวานนี้ละลายไปเกือบหมด แล้วก็ตกใหม่อีกวันนี้
ขายขวด
ณตอนนี้ที่เรากำลังอัดเสียงนี่ก็ตกหนักข้างนอกนี่หนาตึบเลยตอนนี้หนากว่าที่ตอนเย็นอีกนะ คืนนี้ตกหนักแล้วก็พรุ่งนี้ตกหนักอีกวันนึงนะ ไปช้อปปิ้งกลางท่ามกลางหิมะตก มาเร็ว Thaila เร็ว เร็วเร็วเร็วนี่เพิ่งจะบ่าย 2 โมงเองนะ ดู มืดตึ๊ดตือ หิมะมาแล้วจ้า หิมะมาแล้ว เด็กๆสนุกกันใหญ่เลย Say hi หน่อย Thaila สวัสดีค่ะ
Hi.
สวัสดีค่ะก่อน Hello everyone. Sending love from Canada. เออ Thaila สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วจ้านางเอกมิวสิก <laughs> โอ้ยฝนไม่ใช่ฝนหิมะตกนะจะไปซื้อไก่ ไปถึงไหมนี่ รีบวิ่งทำเวลา ชีวิตก็เป็นแบบนี้ นางเอกมิวสิกจ้าลืมขาตั้งกล้อง คืนนี้ตกหนักจ้ะ คืนนี้จะตกหนักมาก สวัสดีค่ะ ลืมถุงมืออะ อ๋อมีโอ้ไม่ลืมนี่ มี นึกว่าลืม อู้ ขาวมากเลยตรงนู้น อู้ขาวขาว Welcome to Canada. จริงอันนี้ก็ดีนะ กันหิมะเข้าปาก มาส พรุ่งนี้จะคงจะหนานะ เห็นว่าคืนนี้ตกถึง2 ทุ่มมั้ง แล้วพรุ่งนี้ตกต่อ พรุ่งนี้น่าจะหนาหิมะน่าจะหนา ถึงที่ช้อปปิ้งอะ